ธีการพยายามกลับมานอนบ้านเพื่อที่ว่าอย่างน้อยก่อนออกไปหรือว่าตอนกลับมาก็จะได้เห็นหน้าค่าตาได้คุยกัน3-4คำก็ยังดีอะไรเงี้ยครับก็จะใช้วิธีนี้
ค่ะ อืม ก็พยายามเนาะทำงานเหนื่อยแค่ไหนก็กลับมานอนที่บ้านจะได้เจอคุณแม่อย่างน้อยแบบตอนตื่นนอนหรือกลับมาก่อนนอนก็ยังดีอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วคิดว่าแบบถ้ามีโอกาสทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับคุณแม่จะทำอะไร
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อย่างนี้ดีกว่า
ก็คงทำอะไรแบบคลาสสิกคลาสสิกเช่นการให้
กอดหอมอย่างนี้ไหม
กอดหอมให้ดอกไม้ให้พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคุณแม่ก็น่าจะชอบ
อืม คุณแม่แบบ sensitive ไหมคุณแม่จะร้องไห้ไหมอะ
มาก
โห นี่คือ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็จะไม่มี
ไม่ค่อยบอกใช่ไหมคะ
ไม่บอกอะไรเงี้ยเราต้องเค้นหน่อย
เป็นปัญหาคลาสสิกของทุกบ้านเลยนะคะที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยบอกเท่าไหร่แบบมีปัญหาสุขภาพหรือว่าแบบมีอะไรที่แบบเป็นความทุกข์อยู่ในใจอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยบอกให้ลูกรู้ใช่ไหมคะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราแอบถามบนเวทีดีไหม
ใช่ ใช่ครับ ได้ได้ครับได้ได้
นะคะ รอนิดนึงว่าเอ๊ะช่วงนี้คุณแม่มีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่าเอาไม่ใช่นะคะแต่ว่าวันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะคะที่มาเดินในโรบินสันของเราด้วยมีแอบเล็งอะไรไว้เป็นของขวัญพิเศษให้กับคุณแม่บ้างไหมคะ
ก็ที่เล็งๆไว้จะเป็นในหมวดหมู่ skincare อะไรอย่างงี้ครับเพราะว่า
อืม
คุณแม่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองมากเท่าไรอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะซื้ออะไรทำนองนี้ให้คุณแม่
ค่ะ อะไรนะอะไรนะแฟนคลับพูดว่าอะไรนะคะเมื่อกี้ที่พี่ยับบอกไปมีโปรโมชั่นอะไรอยู่นะโซวาซู
อ๋อ
อะไรอีก SK2
อืม
ลด 15% ใช่ไหม <laughs> ดีมากขายของพ่อรู้แล้วนะคะเพราะว่าเรามีไลฟ์ด้วยนะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องราวแบบที่ผ่านมาแล้วเนาะ
ใช่ผ่านมานานแล้วครับตอนนี้ก็ยังโกหกเหมือนเดิมครับผม
ตอนเด็กๆเหมือนเดิมแต่โกหกใหญ่ขึ้นนะคะเช่นรถคันละแบบหลายล้านอย่างเงี้ยใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับซื้อมือสองมา200,000อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อะไรแบบนี้
<chuckles>
คุณพ่อคะที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยคุยกับกล้องแป๊บนึงนะที่น้องไบร์ทพูดไปทั้งหมดคือเพื่อความสบายใจของคุณพ่อนะคะ
entertain ครับ entertain ครับไม่มีอะไรครับ
ใช่ไหมไม่ใช่เรื่องจริงเหรออ๋อเพื่อ
ไม่ใช่ครับ
entertain โดยเฉพาะ
ใช่เดี๋ยวมันจะจริงจังกันเกินไงก็แบบว่า ตลกๆบ้าง
<laughs> เราก็เลยล้อเล่นแววตาคุณดูจริงจังอยู่นะ
ใช่ครับ อ๋อไม่นี่ครับ
เอาเหรอ <laughs> อ้าวโอเคนะตนที่แบบคุณพ่อคุณแม่จำไม่มีวันลืมมีไหมคะ
มีค่ะ
อย่างเช่นอะไรคะคุณแม่
อยากฟังกันนะเนี่ยจำไม่ได้
<laughs> อย่างเช่นอะไร
เอาเล็กเลย เล็กเล็กยังไม่เข้าโรงเรียน
ค่ะ
คุณแม่ซักผ้า ไปหมุนปุ่มหมดเลยทุกปุ่มเลยซักน้ำร้อน100 องศาเสื้อผ้าพังหมดเลยรอบนั้น
อ๋อ พังทั้งเครื่องเลยนะคะก็คือถังนั้นต้องทิ้งนะคะ
ซักน้ำร้อนมากค่ะซนซนมากซนทุกอย่าง
อ๋อ น้องไบรท์เป็นแบบเป็นคนที่แบบว่าชอบเรียนรู้ใช่ไหมคะชอบทดลองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชอบทดลองเขาบอกว่าคนซนคือคนฉลาดครับ
เด็กซนคือเด็กฉลาดนะคะก็เลยหมุนทุกปุ่นทุกปุ่ม <laughs> หมุนทุกปุ่มใช่ไหมคะแล้วได้ดึงปุ่มออกมาด้วยไหมคะ อ๋อไม่เนาะ
ไม่เนาะ
โอเคนะคะแต่ว่าคุณแม่ก็ไม่โกรธ
ไม่โกรธ
คุณแม่ใจดีมากๆนะคะ อันนี้ <laughs> อะไรนะคะ อ๋อไม่ได้โกรธอะไรวันนั้นก็คือคุณพ่อถือไม้เรียวรอแล้วคุณ
ไม่โกรธแต่หลังแดง
เอาเหรอ ความรับผิดชอบในเรื่องงานเนี่ยก็คือน้องก็โตแล้ว สามารถรับผิดชอบตัวเองได้นะคะ แต่สิ่งที่คุณแม่รู้สึกว่าเขายังเป็นเบบีของเราอยู่เสมอ คือการห่วงใยเรื่องกินนอนพักผ่อนต่างๆ แล้วมีอะไรที่แบบอยากจะบอกคุณไบรท์เป็นพิเศษไหมคะ
ใช่
เรื่องความห่วงใยที่คุณแม่มีให้
ขอเดาก่อน
ค่ะ
ต้องเป็นเรื่องลืมของแน่ๆ
อืม
ใช่ไหม ไม่
ใช่ใช่
<laughs> อย่าเลิกลักค่ะอย่าเลิกลักนะคะโอเค
ลืมของชอบเป็นคนขี้ลืม
ค่ะ
ยังมาทำงานทุกเช้าทุกครั้งอ่ะคุณไม่ต้องถามว่าลืมอะไรไหมต้องเตรียมอะไรที่เราเตรียมได้เราก็เตรียมแต่ส่วนของเขาก็ต้องถามทุกวัน
อืม ค่ะ
ทุกวัน
มีแบบทำ checklist ไหมคะว่าแบบวันนี้จะ แบบลืมเช่นอะไรบ้างอย่างนี้ดีกว่า
โห
ของใกล้ตัวอย่างเช่นแบบ
ใช่แม่ก็จะถามทุกวันว่าลืมอะไรหรือเปล่าแล้วเราก็จะตอบอย่างมั่นใจว่าครบแล้วแล้วก็ขับรถออกจากบ้านไปด้วยความมุ่งมั่น
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือ
ขับออกไปได้สัก 2 กิโลแล้วก็จะวนกลับมาบ้านลืมโทรศัพท์ลืมเป๋าตังค์ลืม
<chuckles>
บทลืมอะไรเงี้ยก็จะมีของที่เราลืมตลอดอะไรเงี้ยก็จะให้คุณแม่เตรียมไว้ให้ครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่คุณแม่ห่วง แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นอกเหนือจากคุณไบรท์เนี่ยนะคะมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณแม่แล้ว เราจะมีกิจกรรมนะคะเพื่อส่งต่อช่อดอกไม้นะคะให้กับ แฟนคลับด้วยนะคะ กิจกรรมที่คุณแม่กับคุณไบรท์นะคะจะได้มา ร่วมจับรางวัลอะไรกันคะอะไรกันคะ จะร้องไห้แล้ว หมายถึงว่าคุณแม่เหรอคะ อ๋อ <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวคุณไบรท์นะคะจะมอบช่อดอกไม้นะคะให้กับผู้โชคดีนะคะโดยมีคุณแม่นะคะช่วยจับรายชื่อผู้โชคดีทั้ง10ท่านจะนำกล่องรายชื่อขึ้นมาคุณไบรท์ค่ะเดี๋ยวแอปขออนุญาต
ครับ
ให้คุณแม่จับทีละ1ชื่อนะคะแล้วจับมาเป็นท่านไหนนะคะขออนุญาตประกาศนะคะนับ1
ครับ ได้ครับ
2 3ไม่อยู่จับใหม่เลยนะ10ท่านเท่านั้นขึ้นมาทีละ1ท่านนะคะเพื่อถ่ายภาพรับช่อดอกไม้จากคุณไบรท์บนเวทีคุณแม่ขาทีมงาน เดี๋ยวให้คุณแม่คนข้างล่างนิดหนึ่ง50ท่านผู้โชคดีนะคะที่ลงทะเบียนกับเราไว้จะมี10ท่านเท่านั้นที่รับรางวัลบนเวทีคุณไบรท์ค่ะชื่อแรกมาแล้วค่ะ
10 คน เนี่ย
คุณไบรท์บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยอ่านใช่ไหมคะได้เลย
ขออนุญาตอ่าน ชื่อเล่น เอาชื่อจริงก่อนดีกว่า โสพิตานามสกุลยาวมากชื่อเล่นชื่อแนนครับ
คุณโสภิตาแนนเย้เชิญเลยค่ะ
เฮ้ย Come on
เราจะให้เดินอ้อมคิวไลน์นะคะ ขึ้นชั้น2แล้วก็ย้อนกลับมา ล้อเล่นมาตรงนี้แหละนะคะ
ทิปครับ มีกี่ทิป
แต่ว่าคนนี้ก็ชื่อทิพย์นะ คนนี้ก็ชื่อทิพย์เหมือนกัน
มีใครชื่อทิปบ้างในนี้ มีทิปเดียวเหรอ ชื่อจริงชื่ออะไรจ๊ะ สวงชนกถูกต้องครับผม
เย้ ปรบมือให้ลูกสะใภ้คนที่3ค่ะ เชิญค่ะ บนเวทีนะ
สวัสดีครับ
มาแล้ว เราก็อยากเป็นสะใภ้ใช่ไหมล่ะฝั่งนู้น รู้นะ
เขย่าอย่างนี้แม่ผมไม่ถนัดเลย
โอเค อ่ะเดี๋ยวให้คุณไบร์ทละกัน
ปกติคุณแม่ต้องเขย่าอย่างนี้ครับ
ทำยังไงคะ อะไรอ่ะ
<laughs>
มันต้องเป็นกล่องผงซักฟอกแน่เลย ใช่ไหมที่บ้านนะคะ อันนี้ท่านที่4แล้วนะคะ
ท่านที่สี่ครับ นิพาวันครับเมย์
ยังไงคะ คุณนิพาวัน มาแล้ว ท่านที่4ก็เมื่อกี้สะใภ้คนที่3ไง อันนี้สะใภ้คนที่4ใช่ไหมคะ
เชิญตรงกลางเลยครับ
อะไรอ่ะ และคนที่6ได้แก่คุณ
ปณิดาครีมครับ
อ่ะเห็นไหมมันยังเอียงไปทางโน้นอยู่ดี
เออแต่มันเริ่มกลับมาแล้วมันเริ่มกลับมาแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมเริ่มกลับมาใช่ไหมคะคุณแม่ ถ้ามาทางขวาเมื่อไหร่กรี๊ดเลยนะ
ตรงกลางเลยจ้ะ
เชิญค่ะคุณแม่ ภาพครอบครัวภาพที่6ค่ะ ข้างในชิ้นส่วนเยอะมากนะคะ อีก4คนลุ้นให้เป็นปีกขวานะ โอเคนะ อ่ะ เอาอย่างนี้ ปีกกลางก็ได้ ไม่ใช่ไก่นะคะ อ๋อ นี่เขามีบนไว้นะ มีอยู่คนหนึ่ง
บนไว้ว่า
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจับมาได้ชื่อเขาวันนี้ เขาจะวิ่งรอบโซนจัดงานเรา 12 รอบ
12รอบด้วยนะ
เพราะว่าวันนี้วันแม่ไงวันที่ 12 ดิฉันอยากให้จับได้คนนั้นมากเลย
อ๋อ
และเดี๋ยวดิฉันจะไลฟ์สดด้วย เอาจริง รอนะ
พี่เกดวีรวรรณ
คุณเกตวีรวรรณนับ1โอ้ย อยู่นี่
รุ่งทิวาอุดมคุณก้อยครับ
คุณก้อยค่ะ อยู่ไหมคะ
เอากูดีกว่า
เอ้า ปีกกลางมาแล้ว เชิญเลยค่ะคุณก้อย
เชิญเลยครับ
ขยับมาด้านหน้า อันนี้คนที่9นะคะ คนสุดท้ายจะเป็นใคร คนสุดท้ายจะเป็นใครนะคะ มาลุ้นรางวัลกันเมื่อกี้แบบเกือบช็อตแล้วนะ แบบไฟแรงสูงมาก และคนสุดท้ายค่ะคุณแม่ คุณแม่ขอ วน3รอบเลยเหรอ โอเค และผู้โชคดีท่านที่10คือคุณ
คุณ สุพิชาครับฝ้าย
เย้ <laughs> มาแแล้วลูกๆทุกๆคนไหมคะเป็นตัวแทนคุณแม่ทั่วประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
อยากให้ลูกๆอ่ะ กล้าแสดงความรักกับแม่
ค่ะ
ในทุกๆวัน
เข้าใจใช่ไหมคะ
นี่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 
กล้าแสดงความรัก <laughs> น่ารักเห็นไหม อันนี้คือแบบ
<laughs>
สิ่งที่อยู่ในใจเราเนาะก็อยากจะให้แสดงความรักนะคะกับคุณแม่ได้ในทุกๆวันเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมีถ่ายรูปกันด้วยนะคะในช่วงท้ายเนาะผ่านทางเพจของทางโรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์นะคะเดี๋ยวเราจะมา เรียกว่า Exclusive นะคะใกล้ชิดกันนะคะสำหรับบรรยากาศในงานกันต่อวันนี้นะคะต้องบอกว่าขอบคุณชุดสวยๆของคุณแม่นะคะจากทางคริสเตียนาด้วยนะคะก็เรียกว่าเสื้อผ้าสวยทำให้คุณแม่นะคะจากสวยอยู่แล้วก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกด้วยนะคะฝากเชิญชวนกันนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในงานของเรานะคะรวมถึงเซอร์ไพรส์ต่างๆนะคะที่คุณไบรท์เตรียมมารอนะคะที่จะมอบความสุขให้กับทุกท่านนะคะส่วนตอนนี้ลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะคะที่รับชมกันอยู่ผ่านเพจของทางโรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์นะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่กิจกรรมพิเศษกันแล้วนะคะก่อนอื่นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม่คุณไบรท์หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยว